กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพบพ้อกันยามแลงเอ้ย ว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันยามเช้ายามสายพี่น้องจ๋า มาเบิ่งผักแม่บ่าวรุ่งก่อนพี่น้องอันนี้เพิ่นปลูกพี่สัง อ๋อกันนี้กำลังสิปลูก ผักบัวนางก็งาม เสริมกำลังออก เสือผู้ช่างเนาะทองแดงนี่นี่ ได้มือขึ้นเฮือนได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้มือขึ้นเฮือนแม่บ่ลุงอ่ะ ขี้ฝุ่น เต็มเฮือนแล้วนี่ เตรียม กระตาหน่อยคือใส่บ่เต็มเขานี่บ่ ใส่มันสวดๆโลดเขา เขาเพิ่น ได้มือขึ้นเฮือนแล้ว ขึ้นเฮือนแม่บ่ลุงนะเด้อพี่น้อง มือ แฮม แฮมหนึ่งคำน้องแม่เมตาแฮมสามคำ แฮมสามคำพี่น้อง คือสิบ่มีแนวมาขวางกันได้อเนาะ ได้มือขึ้นเฮือนแหละ ตู้เพิ่นคือเงี่ยงว่ะ เบิ่งที่หนึ่งคือมันเงี่ยง เออมันเงี่ยง ตู้โต๊ะนี่มันเงี่ยงเด้อนี่งึมงับงึมงับอยู่นี่ บ่เอาแปะมาห้องงึมงับงึมงับอยู่นี่ เออ หาแนวห้อง มือแฮม แฮม สามคำจ้าขึ้นเฮือนเพิ่น โอ้ยไม่ก็ดิ ปะตุปะตะอับ หมอดกินปวกกิน อันนี้ห้องลูกสาวเพิ่น ห้องลูกสาวเพิ่นได้นี่ เพิ่นก็มานั่งเสานั่งเพลนั่งแลง นั่งอยู่นี่นี่สบายแล้วมันนั่งแบบว่าเนาะนั่งเฮือนเกย อันนี้เพิ่นก็ เพิ่นว่าเราจังสิหลีเพิ่นว่า หลีออก มานั่ง นั่งแบบว่านั่งไปนี่มัน สะเวิงหูสะเวิงตาเนาะพี่น้องเนาะ นั่งแนมแคมทางพุ เพิ่นหากันมาแต่ปากช่อง เพิ่นหากันมาแต่ในเมืองหลายคู่หลายคนก็ถามว่าอันแม่บ่าวรุ่งไปไสว่าซั่น เพิ่นก็บ่ได้ไปไสดอกพุ่นนั่งตารางพุ่น นางมาแต่ในเมืองนางก็เด้ เพราะว่านี่นางไห ไหน้ำลูก เฮ็ดเพิ่นไห ไหน้ำลูกน้ำเต้าแล้วเห็นได้ ลูกฟ้าเงินหาคำ ค่อยเลยเฮาก็ค่อยนำ ลูกฟ้าเงินหาคำค่อย เพื่อนหลุดไปตะอยู่แท้ๆเย็นสบาย เย็นดี พออยู่พอเศร้า บ่คิดได้ว่าสิมีเฮือนมาตั้งนี่แต่กี้มันเป็นเดินเนาะ เป็นแบบเหล่า เดินหก แต่พอมีเฮือนมาตั้ง นี่แหละเฮาเฮามันรู้ บ่ฮู้อนาคตเนาะ อนาคตชีวิต การเป็นอยู่ เฮารู้ว่ามันเย็นจ้อยจ้อยอยู่ สบายเย็นสบายเฮือนเพิ่น ลมพัดวีวี กันมีโทรทัศน์มีมาตั้งนี่เนาะตู้เย็นนางก็บ่มีโทรทัศน์นางก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย บ่บ่มีหยัง ตู้เย็นก็บ่มีโทรทัศน์ก็บ่มี พัดลมก็พัดลม มีหรือบ่ เพิ่นเพิ่นเอามามื้อนั้นมันอยากห่างนี่แหละพัดลมก็ได้ หากใครแน่เป็นเฮือนเกยบ่ค่อยได้ บ่ได้อั่น เปิดพัดลมหั้นแหละยามกลางคืนเนี่ยมันสิร้อน ยามกลางคืนของนางนั้นมันจะร้อนแน่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเขาเจ้าเอาผีลงป่า มื้อเผา ก็เพิ่นไปเฮือนดอกเฮือนดีพู้นแหละ แต่ว่าแม่บ่ลงบ่ได้ไป เพิ่นเพิ่นไป แบบบ่อยากอยู่ดีหั้นนะไปเฮือนดีนะ บ้านเฮาเอิ้นเฮือนดีเนาะบ้าน อยู่ไทยเอิ้นงานศพหั้นนะ ดีไซน์นี่เอาคนเขามาเท่านี้บ่ดีไซน์นี่ <laughs> คนผัดบ่ขังไว้บ่แป้นขังไว้ ป้าน่ะชวนกันไปหาหน่อไม้ว่าซะ เอ้าก็บ่ได้ไปเด้ โอ้ หลายคนก็ย่องสะอาดสะอ้าง เพื่อนแม่บ่ลุงสะอาดสะอาดไอ้ลี่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย เก็บ นางเก็บกวาด แท่งเสานี่ก็บ่ได้เอาไว้เนาะ อืมเขาก็เอาไว้ แล้ว เอฟ ซี ถามหาแม่บ่ลุงไปไสว่าซะ บ่ได้ไปไสดอกนั่งอยู่นี่แหละ
อืม สวัสดีพี่น้อง
นั่งกับเสี่ยว
สวัสดีพี่น้อง
กำลังถามว่าบ่ได้ไปเฮือนดีบ่บ่มีไปไปเฮือนดี
บ่ได้ไป
ตาไปจะของโบ
อืม บ่มักเขาได้เนาะ ไปเฮือนดีมันบ่กับผู้ผู้ได้บ่ธาตุบ่นั่นกับเป็นเมื่อยเป็นอิด
อืม
ไป
เจ็บหัน
สุขภาพ
บ่ได้
เจ็บนี่เออ
สุขภาพแข็งแรงบ่ไปกันดี
อืม
สุขภาพบ่แข็งแรงนางก็บ่ได้ไป
แขนเจ็บขาก็ไปบ่ได้เด้
อืม
มันบ่จำเป็นดีหรอก
อืม เฮ็ดงานแล้วบ่อันลูกสาวน่ะ เล่นน่ะ
เขาหักสิลงมื้อนี้
อืม
ส่งมื้อนี้
เราก็สิไปส่งมันนี่บ่
เฮีย
อืม วัน
อืม
คืนนี้ไปพักอยู่บน
อืม มื้อนี้สิลงโคราช
แม่น
ไปพักอยู่อุบลไปพักน้ำมันลุง เอาเพิ่นเอาเมียคนไทย เออ
มึงว่าเอาเขามากระลังคือตอน
รอแม็กบ่นะ
เจาะแล้วก็เออ
อ้ายเพิ่นมาเอาอ้ายไปส่งจะรู้จักหมองอยู่หมองเช่า
อืม พอได้ไปหาเที่ยวหากัน
แม่นเที่ยวไปเที่ยวเมื่อพอได้แว
อืม
เลิกว่าจะ
พอได้เที่ยวเที่ยวหากัน
มันตะอยู่บ่ไปตะอยู่
บ่ได้เข้า
เออนะ
อยู่เห็นเอง
หนึ่งนะเข้าแต่ชั่วโมงที่สองอาจารย์มากันนั่นแหละ
อ้าว
คือมาไวว่า
มาไวแท้
อาจารย์มา
อาจารย์บอกมา
การไหนบอกมา
อาจารย์เพ
พากันไปโรงเรียนอาจารย์บอกมาสอน
การไหนสอน
ชั่วโมงที่หนึ่งนะเขาอังกฤษ
บอก ชั่วโมงที่หนึ่งการไหนสอน
อาจารย์เขียว
เพิ่นมาแต่ชุละอันนี้ก็มาแต่วิอะเพิ่นมาแต่ในเมืองไปผู้เดียวอีกเด้
อืม
ไป
ไปเดียวได้ไผพาไปพาไป
อืม โอ้ย ขับรถก็เป็นเนาะ
อืม
ยากไง
มาเลย
มาเลยเด้
ตลาดนอกถูกบ่
ตลาดในเด้
อืม บ่ได้เข้าตลาดซะนะเงินบ่มี
อืมเก็บ <laughs> เก็บกระปุกกระปง
อืม อืม
พอกันไหลงูนั่นมันเขาหอกขานงูตัวใหญ่
งูยัง
งูยังกับงูกบดงตัวบอกไงสำแขนนั่นมาหำ
เขาออกถ่านออกไปสบาย
ตะยาน
มันหมด
มันบ่ออกซะ
มันเขาออก
ไหลกับมันบ่ออกซะ
เขาขึ้นเขาขางบ่
อืม
มันเข้าทานมาแล้ว มันเข้าทาน
คิดง้อเด็กหน่อยเขาสิเอาเนี่ย เอาถ่านนะ
เราเก็บยุ
จำแขนอยู่ผู้ใดยาวยาวมายาวเนาะนาย
มันตัวยาวเสือกอันนี้
อืมสิไปทางไหนบ้าน
ร่มหมวก
บ่ไปไปโรงงานของคืนเด้อ
โอ้ รอบมือออกสิไป
มันอยู่นั่น
โอเคพี่น้องไผกะละได้กูหลายคน
ลิฟต์เขาก็ทาน
เอฟ ซี กับบ่เห็นแม่บ่ลูกจ้าก็ไปไสคือบ่เห็นว่าซั่น
อืม
บ่เห็นนางก็ยากเวียกเงียนางก็มาสิอึดเนาะ เวียกงานนางก็เด้ โอเคพี่น้องมาเฮานี้ก็จบคลิปไว้เพียง
เรียกกำลังมาฮักมา
นี่ เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
ในเรื่องฮักมาเดี๋ยวหนึ่ง อืม สวัสดีน้อง